สวัสดี 3,500 คนดูนะคะสวัสดี 3,500 คนดู จากโมงนี่ 10:30 แหมอ๋อวันทำงานโอเค วันทำงาน หลอดเป็นที่อะไรดูดไม่ขึ้นอีดอกหลอดยังรั่วเลยอะ
จริงเหรอ
ดูดจนตาแหก ไม่ขึ้น
ไอ้
หลอดยังรั่วเลยแล้วคนจะเหลืออะไร
หมายถึงคนให้หรือ
ไม่ใช่
ใช่
หนู หมายถึงหนู สวัสดี 3,400 คนดูค่ะ
หมายถึงป้า
สวัสดี 3,400 คนดูนะคะ
แล้วว่าอีนี่ที่ทิ้งอะไร
แต่เอ็ดเล่น TikTok แล้ว แต่เอ็ดเล่น TikTok ปีมันอัด TikTok ให้แต่เอ็ด
ไม่ล่าสุดคือเมื่อเช้าตะเกียบไลฟ์สดอะไร
อ๋อ
อะไร
แต่เอ็ด
โอ้ย
แต่เอ็ด ไม่ของฟิล์มอ่ะ สวัสดีนะคะสวัสดี 3,900 คนดูโอ้โหดูจนตาแหกก็ไม่ขึ้นค่ะ ห
จริงนะเนี่ย
ไม่จริงเหรอ
ลอดมันรั่วเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อ
ดูตาแหกก็ไม่ขึ้น
อันนี้รวมไหม
อันนี้ไม่รู้นะ
โอเค
ไปอย่าเพิ่งไปเด้อ ช่วยพี่แป๊บนึง
ไม่ต้องค่ะต้อง
ทุบนะ
ยากเลย
ยังกำลังแต่ง เอาเก้าอี้มา
ขนม ขนมกิน อร่อย
มา
อ้วกบอกเลย
คนก็รั่วจริงๆคนก็รั่ว
ไม่ได้
หมายถึงหนูนะหนูก็รั่ว หลอดก็รั่วหนูก็รั่ว เดี๋ยวไปทำสีผมใหม่ วันนี้แหละ ที่เขียว สวัสดี 3,900 คนดูค่ะ ขอสัญญาณด้วยนะจ๊ะ
รอแป๊บค่ะ
เอานอยก่อนนะ นอย ลาวกินยาลดหุ่นโอ้ยเหลือแต่หีลดอะไรก่อน เพิ่มค่ะแม่เพิ่มน้ำหนักอย่างเดียวไม่มีการลดค่ะพอไม่ไหวค่ะ โอ้พอไม่ไหวค่ะตอนนี้เพิ่มอย่างเดียวค่ะแม่ลดไม่ได้ค่ะ เหลือแต่กีแล้วค่ะตอนนี้ค่ะ น้ำหนักขึ้นก็ พอเท่าใดดอกค่ะหา6 โลอยู่นี่แหละ บ่ขึ้นต่อจากเทีย สี่เทียเดียวน้ำหนักหายเลย อ๋ออยากร่วมสร้างปู่เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ อยากร่วมสร้างปู่เดี๋ยวรอแป๊บเดียวค่ะ
ไป กลับมา
ไปที่นอยก่อนนะไปที่นอยก่อนนะหนูผอมอีหลีค่ะหนูผอมอีหลีอย่ามาหาให้หนูเพิ่มน้ำหนักเลยค่ะไอ้ยาให้หนูลดเลยค่ะเหลือแต่หีแล้วซุมือนั่น วันนี้มีตำลาวแล้วก็ตำลาวเปลี่ยนการออก เปลี่ยนการออกผลเป็น จันทร์พุธศุกร์3 รอบ3 รอบต่ออาทิตย์ มาหน่อยแคปหน่อยก่อนนะ แคปหน่อยก่อนใครรอเอฟอะไรรอก่อนค่ะขอให้แนวทางก่อนจ้าขายของทีหลังค่ะ ขอให้แนวทางก่อนค่ะ เห็นเสียงเด็กหน่อยหัวแล้วก็ มีความสุขเนาะ หัวคักหัวแน่ไหนสกิลนั่น
ใจเย็นเด้อโอ้ใจเย็น
อ่ะ คนขึ้นขึ้นลงลงพี่น้อง เดี๋ยวให้แคปฮานอยก่อนนะคะ ใครรอลาวพัดรอแป๊บหนึ่งนะคะ
120360252เหมือนเดิมนะ อืม
งวดที่แล้วฟัน9นะคะเรา สวัสดีค่ะ ฝนตกจนน้ำท่วมอะค่ะอากาศดีเกินฝนตกจนน้ำท่วม มา ขอบคุณค่ะได้เลยงวดนี้ รัฐบาลไทยงวดนี้จุดธูปนะคะรัฐบาลไทยงวดนี้จุดธูปอ่ะเดี๋ยวเอานอยก่อนนะคะ เดี๋ยวเอานอยก่อนนะนอยเสร็จปุ๊บต่อที่ตำลาวนะคะนอยเสร็จปุ๊บต่อที่ตำลาวนะคะฟังนะคะทุกคนขาหนึ่งไลฟ์สดอยู่ที่เพจแม่น้ำหนึ่งภาษาไทยน้ำหนึ่งภาษาอังกฤษไม่มีการปักลิงก์บ้านหวยไม่มีการปักลิงก์เว็บพนันนะคะหนึ่งปักแค่ลิงก์ขายของคือหนึ่งเป็นแม่ค้าเนาะหนึ่งขายของนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะใครที่เข้าไปแล้วปุ๊บจิ้มปุ๊บเป็นลิงก์เว็บพนันหรือลิงก์บ้านหวยเนี่ยนั่นคือของปลอมนะ เพจหนึ่งนะคะขายแค่เครื่องรางอย่างเดียวเท่านั้นนะคะรัฐบาล เลยจะดีนะจะได้หาแล้วโอเค รัฐบาลไทย ขอวันนี้ลงให้ในกลุ่มค่ะขอวันนี้ลงให้ในกลุ่มขอวันนี้ไม่เกินบ่ายสองลงให้ในกลุ่ม ขอวันนี้ไม่เกินบ่ายสองลงให้ในกลุ่มสวัสดีพี่คนบนฟ้าด้วยนะคะสวัสดีพี่คนบนฟ้าด้วยค่ะ สวัสดี 5,000 คนด้วยนะคะสวัสดี 5,000 คนดูนะ ใครอยากเข้ากลุ่มกด1มารอนะคะใครอยากเข้ากลุ่มกด1มารอใครอยากเข้ากลุ่มกดเลข1ขึ้นมารอนะคะใครอยากเข้ากลุ่มกดเลข1ขึ้นมารอเลยนะคะเดี๋ยวหนึ่งจะให้แคปนอยก่อนนะคะให้แคปนอยก่อนนะทุกคนค่ะ หนึ่งจะเน้นปกติและ VIP พิเศษไม่เน้นนะคะพิเศษไม่เน้นนะคะ โอเค หนึ่งจะเน้นรอบปกติและ VIP นะ ไอ้รักแม่น้ำหนึ่งขอบคุณนะคะ อ่ะทุกคนค่ะแคปหน้าจอค่ะนอยนะคะนอยนะฮานอยฟันที่7นะคะวิ่งรูด7และ4ค่ะเน้น74 49และ79ค่ะเน้น74 49และ79ค่ะฮานอยแคปหน้าจอค่ะใครรอเข้ากลุ่มกด1ขึ้นมารอนะคะใครรอเข้ากลุ่มกด1ขึ้นมารอนะคะใครอยากร่วมสร้างองค์ปู่นะคะกด1ขึ้นมารอเลยนะคะ ใครอยากร่วมสร้างองค์ปู่กดหนึ่งขึ้นมารอลาวงวดที่แล้วฟัน9นะคะฟัน9มา96นะคะเดี๋ยวงวดนี้1ฟันให้นะจ๊ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะ 5,100 คนดูนะคะวันนี้วันทำงานก็ยังมีคนเข้ามาดู ที่อยู่จังหวัดอะไรกันบ้างฝนตกน้ำท่วมกันไหม ด่านคุณทศนะคะน้ำมาเยอะมากเลยนะคะสงสัยจะได้ออกโรงอีกแล้วค่ะรอบนี้ ไม่ได้ออกจากโลงศพนะคะหมายถึงว่าออกไปช่วยเขาน้ำท่วมอะค่ะ หรือว่าจะต้องซื้อเรือมาไว้แบบว่า นอนเองก็ไม่รู้ <laughs> ว่าน้ำมาเยอะมากนะคะรอบนี้ อ่ะ สวัสดี 5,000 คนดูค่ะ กลุ่มที่ 1 ถึง 500 เดี๋ยวรอนะคะรอจนถึงวันที่20ถ้ามันไม่ลบก็คืออยู่กันตามปกติเลยนะถ้ามันไม่ลบถ้ามันไม่มีปัญหานะคะหรือว่าบางกลุ่มมันอาจจะแนวทางส่งไม่ไปนะคะเดี๋ยวเรากำลังดำเนินการแก้ไขและขอให้มันแก้ไขได้